สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสบายดีพี่น้องสปปลาวบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ เห็นภาพน้องธิดาลาวแล้วก็คณะอาจารย์ภูศรีวิไลตอนนี้เพิ่นออนทัวร์อยู่ลาวเนี่ยผมก็มีความรู้สึกมีความสุขไปนำครับ ถ้าพี่น้องผู้ใดเคยอาขวมไปอยู่ลาวนะครับเนาะไปชมประเทศลาวไปอยู่ผมก็อยู่มา สองสาม ปีครับอยู่หันครับ แต่ละโครงการผมดูเฮ็ดเทื่อละสามเดือนหกเดือนครับอยู่หันครับอย่างน้อยก็สามเดือนถึงครึ่งปีครับ ก็รู้สึกว่าสัมผัสได้นะครับเห็นเห็นภาพในในคลิปวิดีโอนะครับที่ทางช่องอาจารย์ภูศรีวิไลมาลงนะเห็นน้องธิดาลาวน้องไอซ์กับศรีวิไลนะครับน้องปรารถนานะครับไปแจกขนมให้กับเด็กๆน้องๆชนเผ่านะครับลูกหลานชนเผ่าเผ่ามังกรเผ่าอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเห็นบ้านเห็นเฮือนเห็นถนนหนทางครับ แม้กระทั่งนะครับ เพิ่นพายภาพที่เพิ่นขับรถออกจากบ้านโพนยานางครับแล่นกลายเป็นหน้าฮ้านเวียดนะครับถึงปากทางสิเลี้ยวซ้ายเขาเขาหน้าหัวขัวนะครับมันสิมีฮ้านเวียดนามผมก็รู้สึกรู้สึกคิดถึงมื้อที่ผมไปจอดรถบนหันแล้วผมก็ลงไปไปซื้อของอยู่ฮ้านเวียดนะครับแล้วผมก็ย่างข้ามถนนอ่ามาสั่งอ่าปูนนะครับอยู่พุ่นเขาเอิ้นว่าซีมังครับสั่งปูนอยู่ฮ้านปูนตรงกันข้ามซึ่งมันเป็นฮ้านวัสดุก่อสร้างที่บ่ใหญ่ครับตามตำบลอยู่ลาวนี่ก็สิมีฮ้านเวียดนามอยู่ทุกตำบลใหญ่ๆจะมีร้านเวียดนามร้านเวียดนามจะขายทุกอย่างครับนะครับแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบเลยครับอยู่ในหันนะซ่อมฮอดมอเตอร์ไซค์ครับมีฮอดสายพานรถคูโบต้ามีตลับเมตรนะครับมีสมเอ่อมีปากกานะครับมีเครื่องดื่มมีเบียร์มียาสูบมีมาหม่งมาม่ามีเบิร์ดครับไม่มีอะไรที่ร้านเวียดนามไม่มีครับ <laughs> นี่แหละครับมันเหมือนภาพอีสานสมัยตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆนะครับตั้งแต่สมัยห้าสิบหกสิบเอ่อสิบห้าสิบหกสิบปีที่แล้วนี่จะมีคนเวียดนามนะครับเดินเท้ามาเลยนะครับอพยพขวมโค้งมามาค้ามาขายครับถือว่าเป็นชนชาติที่มีความขยันขันแข็งค้าขายสู้ชีวิตครับนี่คือเวียดนะครับที่อยู่ในสปปลาวโดยเฉพาะที่ผมไปสัมผัสมาในเขตสวรรณเขตนะครับแถวบ้านน้องธิดาลาวน้องแหม่มศรีสุดานี่แหละครับแถวโพนยานางผมจำฮ้านได้ครับเพิ่นทายมาผมก็โอ้คือทอดเด้คือทอดสองปีที่แล้วที่ผมไปเฮ็ดเวียกอยู่หั่นเที่ยวไปซื้อเครื่องซื้อของอยู่ฮ้านเวียดนะครับอ่าผัวเพิ่นก็เป็นคนหนุ่มเมียเพิ่นก็เป็นคนสาวมาจากเมืองเวนะครับมาจากเมืองเมืองเวเวียดนามเพิ่นก็ว่าแต่กี้ที่ข่อยอยู่สวรรณเขตข่อยก็เป็นผู้งามข่อยเฮ็ดฮ้านเสริมสวยผัวข่อยพามาขายเครื่องอยู่นี่นะเพิ่นก็เว้าเว้าเว้าภาษาลาวผสมกับเวียดได้จักหน่อยครับเพิ่นก็ขายของให้ผมนะครับเห็นแล้วก็คิดพ้อครับจะข้ามไปนะ นะครับ เมื่อนี้นะครับผมได้นำนะครับน้องแหม่มศรีสุดาซึ่งน้องเป็นคนบ้านโพนย่านางครับ เมืองอุทุมพรเซโนแขวงสะหวันนะเขตนะครับ อ่าซึ่งเป็นลูกหลานของ อ่าน้องๆผมอยู่หันแหละครับผมมีน้องๆหลายคนครับอยู่ เอ่อบ้านโพนย่านางเซโนนี่ครับมีลูกน้องผมหลายคนครับอยู่หัน และน้องแหม่มก็เป็น หลานครับเป็นหลานของบรรดาลูกน้องผม ไม่ว่าจะเป็นน้องชายน้องสาวอยู่หันนะครับ ผมก็ให้โอกาสนะครับในการอัดเสียงในการบันทึกเสียงในการสิออกซิงเกิลแรกเพราะว่าน้องแหม่มเนี่ยไม่ไม่ใช่เพิ่งมาเพิ่งร้องเพลงนะครับ แหม่มนี่ร้องเพลงมาตั้งเป็นเด็กแล้วนะครับ คุณครูนะครับที่อยู่ใน คุณครูที่อยู่โพนย่านางนะครับ ที่น้องแหม่มเรียนหนังสืออยู่ที่นั่นนะอยู่เซโน เห็นแววน้องมาตั้งแต่เป็นเด็กแล้วนะครับก็ให้น้องเป็นตัวแทนของห้องตัวแทนโรงเรียน ร้องเพลงอยู่ประจำครับ แต่เพียงแต่ว่าก็ฮ้องนำงานเล็กๆน้อยๆงานโรงเรียนแน่งานเรียนน้อยๆงานอิเล็กโทรนน้อยๆนะครับอยู่แถวๆนั่นแหละ และในที่สุดน้องแหม่มเองก็ได้ จบนะครับเรียน ในระดับหนึ่งอยู่หันครับมัธยมเพิ่งก็ ข้ามมาซอยคุณแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยนะครับ โดยที่สภาพน้องแหม่มนี่ น้องทำงานขยันมากครับ ถ้างานยังไม่เสร็จตีหนึ่งตีสองก็ทำครับนี่คือสภาพชีวิตของสาวน้อยคนหนึ่งที่ต่อสู้กัน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนี่ยสองปีแล้วครับที่ทำงาน น้องจึงเป็นผู้ใหญ่ในระดับหนึ่งนะครับในการทำงานคุ้นชินกับการต่อสู้ชีวิตมาในระดับหนึ่ง นะครับผมเองก็พยายามสิพูดคุยก็ดีใจนะที่อาแหม่มศรีสุดานะครับเข้าใจวัฒนธรรมไทย นะครับเข้าใจนะครับการเคารพผู้ใหญ่เข้าใจ การอยู่เข้าใจคนไทยอยู่ในระดับที่ดีมากๆนะครับและตัวน้องเองเนี่ยก็สู้ชีวิต น้องแหม่มบอกว่าครูสมัยหนูเป็นเด็กน้อยนี่ หนูก็ลำบากหนูก็หาบน้ำหนูก็ไปหาหน่อไม้อยู่กับยายยายเพิ่นก็ ตาเพิ่นเสีย ยายทวดหนูเพิ่นก็แนมบ่เห็นหุงเพิ่นไปนอนอยู่โรงครัวไฟ หนูก็ไปนอนนำเพิ่นเดี๋ยวหนูเป็นเด็กน้อยพุ่น เมื่อใดขึ้นฮอดแม่บ่เห็นแม่ตั้งแต่อายุ สองสาม ขวบก็ แนมหาแม่บ่เห็นนะแม่ นะครับมาเฮ็ดงานเพื่อจะส่งเงินส่งทองมาให้หนูกับน้องเรียน ตอนที่หนูเรียนหนูอยู่กับน้องหนูยังบ่จบนะก็อยู่กับน้องสองคน นะอยู่ฝั่งลาว แม่ก็ส่งเงินมาให้ แล้วตัวหนูเองก็ นะครับตั้งใจเรียนผมก็เลยถามว่า ตอนแม่เฮ็ดเวียกอยู่นี่หนูอยู่กับน้องกับยายนี่ตั้งแต่ยายเพิ่นบ่ทันเสียนี่ อ่าหนูเฮ็ดหยังล่ะลูกเพิ่นก็บอกว่าหนูเฮ็ดขนมขายค่ะ บางมื้อก็เฮ็ดขนมขายบางมื้อก็นั่นนี่เลาะขายนำบ้านนั่นแหละครับ เลาะขายนำบ้านนั่นแหละนะครับ หนูจำได้หนูไปขายอยู่บ้านหลังหนึ่งนะครับ อันนี้ผมบอกในฐานะเป็นลูกหลานนะครับบ้านโพนย่านางผมผูกพันเนาะลูกน้องผมก็หลายอยู่หั่นนะครับ เพิ่นก็ไปขายบัดทีนี้น้องผู้หนึ่งนี่หนูจำได้เป็นเป็นญาติญาตินะครับญาติญาตินะครับก็คือน้องธิดาลาวนี่แหละครับเพิ่นก็ชื่อน้องหมิวเนาะน้องหมิวธิดาลาวนี่สิเป็นคนที่แบบว่านะครับเว้านั่นเว้านี่ท่วงนั่นท่วงนี่ครับตามสไตล์ธิดาลาวที่เราเห็นนั่นแหละแต่น้อยๆพุ่นละอันนี้แม่มบ่อยฟังหนูว่าขนมไปขายธิดาลาวก็ว่ามันแซ่บบ่นี่ขนมนั่นขนมนี่นะเพิ่นสิเป็นผู้เว้าเก่งกว่าหมู่ดอกครับธิดาลาวอะน้องมิวเนี่ยสิเว้าเก่งกว่าหมู่ดอกนะครับ แต่ว่าเพิ่นจำเอื้อยบ่ได้เพราะว่าตอนนั้นเพิ่นยังน้อยแฮงนะครับ ยังอยู่ในอาจสิอยู่ในอายุช่วงระยะ อาจสิยังบ่ถึงสิบอ่าบ่ถึง เจ็ดแปด ขวบหรอกครับก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ในช่วงที่อาแหม่มเองยังเรียนมัธยมแล้วก็ไปขายขนมนำบ้านนะครับ บ้านโพนย่านางเนี่ยเป็นบ้านใหญ่ครับ สี่ห้าร้อยหลังคาครับบ่แม่นบ้านน้อยๆเด้ครับ มันก็มีหลายคุ้มเนาะครับเนาะคุณคุณตานะครับ รู้สึกนะครับ เห็นน้องเขาเล่าให้ฟังว่าคุณตาของน้อง คุณตาของน้องธิดาลาวนี่เพิ่นเป็นหมอครับ เป็นแพทย์ประจำหมู่บ้านเด้ครับ เพิ่นรักษาผู้รักษาคนเพิ่นเป็นคนใจดีครับ เพิ่นก็เป็นพี่เป็นน้องกับทางลุงของน้องแหม่มศรีสุดานี่แหละคนบ้านเดียวกันนี่แหละครับบัดทีนี้ผมเองก็ถือว่าเป็นโชควาสนานะครับ ที่ผมเฮ็ดงานอยู่หั่นตั้งแต่โควิดพุ่นล่ะครับ อยู่ลาวผมไปอยู่ลาวแต่โควิดพุ่นแหละอยู่หั่นสองปีโควิดนะครับ ก่อนโควิดปีหนึ่งนะครับ ผมก็ได้ไปรู้จักน้องๆอยู่หั่นแล้วก็น้องแหม่มเองนี่ก็ผมก็ตั้งใจเฮ็ดเพลงมาหลายปีเลยครับสองปีสามปีผมตั้งใจเฮ็ดเพลงมาแล้วผมก็ไปเจอน้องแหม่มนี่แหละแล้วก็บุญวาสนาแนวใดบ่ฮู้ครับเพิ่นจัดแต่งมาให้ให้ผมไปพ้ออาจารย์ภูศรีวิไลแล้วผมก็มาเห็นน้องธิดาลาวผมก็ตกใจครับว่าเป็นเด็กน้อยมันโพนย่านางบัดนี้อ้าวบ้านเดียวกันเนาะครับกับน้องแหม่มก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานกันฮักกับแพงเลยครับรวมทั้งน้องปรารถนามาอยู่ท่าแขกกับลูกหลานครับ ยิ่งน้องไอซ์กมลพรหรือน้องไอซ์ศรีวิไลเนี่ย ยิ่งเป็นลูกนะครับของน้องนะครับก็คืออาจารย์โก้นะครับ แล้วก็น้องเตือนนะครับเจ้าของโรงน้ำแข็งวารีทิพย์กับแห้งเป็นลูกเป็นหลานไปกันใหญ่ครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมมาบอกทวนให้ฟังนะครับ ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันเหมือน มันเป็นโชควาสนาครับ ที่ได้มาพบมาพ้อกัน ผมเองก็บ่ได้หวังว่านักร้องของภูผาเรคคอร์ดสิโด่งดังหยังดอกครับ ผมทำด้วยอุดมการณ์จริงครับเพราะผมเป็นนักเขียนเนาะผมเป็นกวี ผมทำด้วยอุดมการณ์อุดมคติบ่ได้มุ่งหมายว่าสิต้องบูมจะต้องปังอย่างแฮงจะต้องได้เงินได้ทองนำยอดวิวหรือว่าน้องเขาสิแบบอ่าไปได้แบบทำเงินทำทองบ่ได้มีในความคิดผมเลยครับ ผมขอแค่ให้มีบทเพลง นะครับที่งดงามออกมานะครับ ได้มีโอกาสให้โอกาสลูกสาวนะครับคือน้องแหม่มศรีสุดาได้เข้าห้องอัดนะครับได้มีโอกาสเพราะว่าน้องเขาร้องเพลงมาหลายปีแล้วนะครับควรจะได้รับโอกาสและนะครับน้องแหม่มศรีสุดาเนี่ยเพิ่นเลิกงานตีหนึ่งครับตีหนึ่งตีสองครับยามลูกค้าเร่งเอาเค้กเอาหยังเพิ่นก็ต้องแต่งหน้าเค้กงานแต่งหน้าเค้กนะครับงานทำขนมเค้กเป็นลักษณะติดแบรนด์ด้วยเนี่ยมันเป็นงานละเอียดอ่อนมากบางเทื่อตีหนึ่งตีสองผมโทรศัพท์เลิกแล้วบ่ลูกมันยังบ่เลิกค่ะครูอ่าหนูคือสิเลิกสี่ทุ่มบางเทื่อก็ตีหนึ่งครับจังแล้วโทรมาหาผมตอนตีหนึ่งครับผมก็นั่งเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังอยู่ในช่อง YouTube ผมก็เลยว่าโอ้ยเพิ่งเลิกเพิ่งเลิกบ่ลูกครับค่ะครูหนูเพิ่งเลิกมาฮอดเพิ่นก็ฟ้อนเพิ่นก็ฮ้องให้ครูฟังนะครับในเพลงที่ครูให้ผมรู้ว่าลูกสาวเนี่ยเหนื่อยมากตีหนึ่งมาก็ยังมาร้องเพลงตีสามตีสี่ยังมาฮ้องเพลงให้ผมฟังทั้งเหนื่อยทั้งร้องเพลงเสียงดังไม่ได้ครับอยู่กรุงเทพอยู่ชลบุรีเนี่ยมันทำเสียงดังไม่ได้ครับอยู่ในอพาร์ตเมนต์ท่านอยู่เคยอยู่เมืองใหญ่เนาะน้องแหม่มก็เลยไม่ได้เปล่งเสียงออกเต็มที่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์จนมาถึงจังหวัดศรีสะเกษวันที่อัดเสียงเนี่ยผมพาไปทงหน้าเลยครับไปบ้านน้องทรายคือพ่อเทพเนี่ยอยู่ทุมพรฮ้องเต็มที่เลยลูกพ่อเทพต่อเครื่องเสียงให้น้องพ่อเทพเพิ่งก็จะซื้อเครื่องเสียงยังมาครับ สามสี่หมื่นบาทซื้อมือสองเข้ามานะซ้ำเครื่องเสียงรถแห่เนี่ยครับเปิดแต่ละเทื่อได้ดังไปพุ่นละครับหาหกกิโลครับได้ยินไปสามบาทนะ <laughs> เออเพิ่นไปซื้อมาเขาขายเขาขายถิ่มผมก็เออได้เครื่องเสียงมาดีนะเทพนะเดี๋ยวหาเวทีมาให้ลูกๆเข้าขึ้นเวทีดีบ่เครื่องเสียงนี่ก็ดีที่ลูกพี่เปิดเข้าไปห้องอาจารย์เทพเพิ่นก็เจออิเล็กโทรนเนี่ยมันซื้ออิเล็กโทรนมีอีกครับซื้ออิเล็กโทรนมีอีกมีพิณพร้อมครับพ่อเทพนี่ก็เป็นลูกน้องเก่าผมครับเป็นช่างไฟแต่ตอนนี้ลูกเต้าเรียนจบหมดแล้วครับเรียนดีด้วยจบดีด้วยบ่อยากให้พ่อไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ต้องไปเป็นช่างไฟบ่ต้องไปหยังอยู่บ้านแล้วพ่อนะเพิ่นก็เลยเฮ็ดเถียงนาเพิ่นอย่างมาตรฐานปานรีสอร์ทเลยครับซื้อเครื่องเสียงมาตั้งเอาไว้ฮ้องเพลงเพิ่นผู้เดียวฮ้องขวมทุ่งเลยครับเพราะว่าอดีตเพิ่นเคยเป็นนักฮ้องครับพอเห็นลูกพี่ไปเห็นผมไปก็ดีใจพอเห็นน้องแหม่มศรีสุดาโทรมาบอกว่าพี่ไอ้แหม่มมันคือเป็นตาฮักแต่มันมันหยอกเก่งมันหยอกเก่งเนาะผมละฮักมันคือลูกนี่ว่าซั่นเออเด้อไอ้แหม่มก็น่าฮักตัวให้ฮักเป็นลูกเด้อก็เลยว่าแหม่มเอ้ยเจ้าเอ่อเป็นลูกพ่อแล้วอยู่ศรีสะเกษแล้วเจ้ายังเป็นลูกพ่อเทพอยู่อุทุมพรอีกเด้อนะไอ้แหม่มก็บอกว่าข้าเดี๋ยวหนูสิมากินไก่พ่อเทพให้เบิดเหล้าเลยว่าซั่น <laughs> พ่อเทพก็ว่ามาโลดมาโลดลูกมากินคือเกิดความเมตตาว่าน้องแหม่มเป็นคนน่ารักครับเป็นเด็กน้อยที่สู้แล้วก็น่าฮักวันนี้นะครับน้องแหม่มส่ง กลับไปฮอดแล้ว ได้บทเรียนหลายๆบทเรียนในการฮ้องเพลงในห้องอัด น้องกำลังซ้อมครับ แล้วก็ช่วงเดือนมกรานะ ผมอาจสิพาน้องแหม่มขึ้นเอาเวทีคอนเสิร์ตนะครับ ซึ่งผมกำลังประสานงานติดต่อนะครับ กับทางคอนเสิร์ตนะครับ ที่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่พอสมควรครับอยู่ภาคอีสานนี่แหละ เราอาจจะได้เห็นน้องแหม่มขึ้นเวทีแต่มันอยู่ที่ว่าผมจะคุยเสร็จหรือเปล่าแล้วผมต้องปล่อยซิงเกิลก่อน แล้วคุยเพราะว่าน้องเป็นพึ่งออกซิงเกิลนะครับเนาะก็ดูก่อนว่าน้องจะได้ขึ้นเวทีไหนนะครับ ก็เลยบอกว่าลูกกลับไปเนี่ยให้ลูกซ้อมเต็มเสียงนะเพราะว่าพ่อฮู้ว่าครูฮู้ว่าเจ้าเนี่ยเลิกงานตีหนึ่งตีสองมันเมื่อยครูฮู้นะครับ ให้น้องเนี่ยซ้อมเต็มที่ระยะหนึ่งหาบริเวณที่ซ้อมให้ได้ เพราะว่าขนาดน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงแต่เป็นบนดังเนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งกับกับพ่อนะครับพ่อเอกแม่หน่อยเนี่ยจะต้องย้ายบ้านมาอยู่กลางทุ่งนาครับ เพราะว่าอุ๋งอิ๋งซ้อมร้องเพลงทุกวันมันไทบ้านขนาดอยู่น้ำมันนอกแต่เฮายังยังบ่ไหวครับ แต่ว่าน้องขึ้นบางที่ครับน้องแหม่มเนี่ยอยู่ในเมืองใหญ่เนี่ยเขาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เขาเขาจะร้องได้ยังไงครับ มันห้องเต็มเสียงบ่ได้ครับ เพราะว่ามันไม่มีห้องอัดนะครับ มันไม่มีห้องให้ฮ้องเพลง แต่น้องแหม่มก็หาบ่หาหม่องจังได๋ไปห้องเนี่ยห้องบ่หันบนนี้เนี่ยให้มันเปล่งเสียงออกมาเต็มที่ แล้วผมก็ดีใจว่าตั้งแต่น้องเข้าห้องอัด ตั้งแต่น้องกลับมาแล้วได้ไปฮ้องเพลงอยู่ทงพอเทพมาเนี่ย เสียงน้องมันออกเต็มที่เลยครับ ตอนนี้ และการคุมร้องของอาจารย์เอ็มนาโนนเนี่ยอาจารย์เอ็มเก่งอีหลีครับ ได้ดูแลน้องเป็นอย่างดี ผมผมได้เอ่อเสียงที่เข้าห้องอัดมาผมก็นั่งฟัง ผมผมบ่แน่ใจนะ ผมฟังอยู่ห้องอัดแล้ว ผมก็กลับมาห้อง ผมก็เสียบนะครับ เอาเอาหูฟังนี่นะครับ เอาเอาหูฟังทางหลังผมนี่แหละครับ เอาหูฟังนี่ใส่เสียบฟัง อย่างละเอียดแล้ว ก็โอเคครับ โอเค เสียงน้องออกมาดีมาก เหลือตอนนี้ขั้นตอนก็คือทำดนตรีจริงนะฮะให้อาจารย์นักดนตรีมาใส่เสียงจริง และต้องเอาไป mix mix master อีกรอบหนึ่ง และก็กำลังทำการตัดต่อมิวสิกวิดีโอก็ง่ายๆครับมิวสิกบ่ได้เฮ็ดยากหยัง แล้วก็ลงเสียงแล้วก็จะปล่อยออกมานะครับ เพลงที่จะปล่อยออกมาในชื่อ ชื่อว่าเพลงโขงบ่อกั้นนะครับ เป็นซิงเกิลแรกของแหม่มศรีสุดาในค่ายภูผาเรคคอร์ด จะนะครับปล่อยลงช่องนี้นะครับ ช่องที่ท่านฟังอยู่นี่แหละ จะปล่อยเพลงนี้ลงช่องนี้ เวลา เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนนี้แหละครับ เหลือเวลาอีก สิบกว่ามื้อนี่แหละครับ เวลา เก้านาฬิกาสิปล่อยเพลงโขงบ่อกั้นของน้องแหม่มศรีสุดา ซิงเกิลแรกของภูผาเรคคอร์ดในโครงการบทเพลงลุ่มน้ำโขงครับจะได้ก็นะครับฝากพี่น้องนะครับ ฝากน้องแหม่มศรีสุดานำนะครับว่าน้อง เป็นลูกเป็นหลานนะครับผู้หนึ่งแล้วก็ เอ่อลูกเอ่อผมอยากสีฝากผลงานของภูผาเรคคอร์ดนะครับเพราะว่าผมทำด้วยใจจริงๆนะครับ เพื่อพี่น้องสองฝั่งโขงเฮานี่แหละครับ กระท้ายคลิปนี้ครับผมมี คลิปเล็กๆน้อยๆของน้องแหม่มศรีสุดานะครับเป็นคลิปที่ ผมไม่แน่ใจว่ามีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ แต่ถ้ามีลิขสิทธิ์ผมโพสต์แล้วมันขึ้นแดงหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยผมสิเอาเสียงออก แต่ถ้าไม่มีลิขสิทธิ์ผมก็สิปาปล่อยเลยครับให้ท่านได้ฟังเสียงน้องเลย เป็นคลิปล่าสุดที่น้องร้องนะครับน้องร้องที่ที่ทำงานนะครับเพราะว่าน้องออกเสียงเต็มที แล้วก็เป็นคลิปน่ารักเล็กๆน้อยๆที่น้องมาอัดเสียงนะครับเดี๋ยวมันมีคลิปเยอะมากครับที่ผมถ่ายไว้ในช่วงที่น้องมาอัดเสียงนะครับในในการ ทำงานถ่ายซิมิวสิกเนี่ยนั่นนี่เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมสิเอาคลิปต่างๆมาให้ลงให้พี่น้องฟังในในในโอกาสต่อไปนี่แหละครับก่อนน้องสิออก ซิงเกิลครับเพื่อจะให้ท่าน ได้รู้จักน้องแหม่มเพิ่มมากขึ้นครับยังไงผมก็ฝากนะครับโขงบ่อกั้นนะครับของแหม่มศรีสุดาของค่ายภูผาเรคคอร์ดนะครับ จะนะครับทำการลงนะครับช่อง YouTube ช่องนี้แหละครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับเวลา เก้านาฬิกา ฝากน้องแหม่มศรีสุดานำครับสำหรับซิงเกิลแรกครับขอบพระคุณหลายๆครับที่รับฟังคลิปนี้ครับ
เสียงลำโพงมันดังและเสียงลำพังมันเหงา เปิดเพลงไหนก็เศร้าที่ไรบ่เศร้าคือหยดน้ำตา ขอแค่เพียงสิ่งเดียวหากแม้นมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขาเมตตาหนูสิ ได้บ่ ขอให้เจอกับคนที่เขาจริงใจ คนที่เพิ่นบ่มีพันธะใดๆคนที่พร้อมสิมีแค่หนูคนเดียวอยากได้อีหลี ท่านเจ้าขาเปิดดวงชะตาให้เจอคนฮักหนูจริงสักที ถ้าได้ผู้บ่าวดีๆหนูสิรำแก้บนถวาย